เอ้ยสวัสดีครับอยู่กับบังซินและลาวฮะกับ Project EGOIST โยโฮ map คนไทยแนว Blue Lock นะครับผู้ท้าชิงที่จะมาแข่งกับ Blue Lock ไลเหวานะฮะจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับตอนนี้มีสองสไตล์ก็คือไคเสือนะครับนะวัยรุ่นสุดหล่อหมาตายควายตะลึงกับอีกคนหนึ่งก็คือวัยรุ่นนางินะครับผมขาวลูกโกโจจะเป็นยังไงไปดูแต่ก่อนอื่นฝาก map anime design เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากจะแต่งเป็นวัยรุ่น Blue Lock map เรามีเหมือนกันนี่อิโตชิลินเป็นไงลิ้นห้อยอยู่เลยเข้ามาใน map ทุกคนจะเจอโซนต่างมากมายหลายอนิเมะมากๆเลยนะครับต้องเดินเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะตัวละครถึงจะโหลดแล้วก็มีปุ่ม teleport นะครับไปยังโซนต่างๆด้วยนี่ Blue Lock ก็กดไปเลยนะครับมีหมดเลยนะอิโตชงอิโตชิลินนะครับนี่นะนางินะครับชิโดนะครับไคเสือนะครับมีหมดกด E นะครับกด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้นะครับว่าเท่หรือเปล่าถ้าถูกใจโอ้ยพี่อยากแต่งนางงีอย่างนี้แหละไปเล่นแบบอื่นก็กดซื้อนะครับทีละชิ้นหรือจะซื้อพร้อมกันทีเดียวทุกชิ้นได้เลยนะฮะเนี่ยผมจะซื้อเลยวันนี้กูจะแต่งเป็นงานนางงีไปเล่นป้างเข้าไปนะครับเรียบร้อยแค่นี้เองนะครับเราก็ไปเอาไปเล่นแบบอื่นได้เลยนะใส่คงใส่ของ let's go ไปดูกันแต่ก่อนจะเริ่มการคลิปนี้แจก หนึ่งพัน Robux เช่นเคยฮะเพียงตอบถามว่าสไตล์การเล่นฟุตบอลของ Blue Lock ตัวละครไหนที่น้องๆเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดและเพราะอะไรคอมเมนต์มาอย่าลืมเข้ากด Anime Design Collection นะครับแจก หนึ่งพัน Robux เช่นเคยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยไป let's go เข้ามาในเกมแล้วฮะท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะโอ้โห Blue Lock แบบคนไทยน้อง <laughs> มีกาชาด้วยโอ้โห สุ่มกันยับอีกแล้วและนี่กูแต่งเป็นนางงีและด้วยจาก map Anime Design เนี่ยมากับแอดมงแอดมินเกมเออมาดูที่กาชามีอะไรบ้างโอเคยังไม่มีนะฮะระบบยังไม่เสร็จนะครับแต่ตอนนี้มีตัวละครไคเซอร์กับนางงีนะครับแต่นางงีนี่เท่มากกูเห็นแล้วก็เลยต้องแต่งเป็นนางงีนะครับมี store มี play นะครับ ตอนนี้มีเลเวลด้วย ก็มี quest นะครับ stadium โอเคกด play กันเลยดีกว่าครับผมมีอะไรบ้างนี่นะฮะชูดได้นะครับอืมคล้ายๆไลวอลแหละนะครับนี่เปลี่ยนชุดด้วยชุด สาม ดี น้องไหมนะครับดูระบบเกมกันหน่อยดิล็อกแรกเป็นเล็กตาซอยนะครับ มาดิเรากด R พุ่งได้นะครับแล้วกด E สไลด์ได้อู้ล็อกแรกเป็นเล็ก เสียบดิเสียบดิ ยาฮู เต็มคาราเบล เต็มหน้ากูเลย นะมาดูกันนะฮะระบบนะครับเกมนี้สามารถกด R นะครับพุ่งได้มันจะมี stamina ลดลงนะครับแล้วก็ flow เนี่ยก็ต้องเก็บเรื่อยๆจากการครองบอลแล้วก็การใช้ skill ต่างๆนี่ stamina นะครับพุ่งพุ่งได้เรื่อยๆด้วยพุ่งได้เรื่อยๆนะครับมันมันเปิด flow เร็วจังวะพี่เสียบเลยไม่เข้าไม่โดน gameplay โคตรเร็วตอนนี้เราใช้เป็นนะฮะ ตัวไคเสืออยู่ท่านผู้ชมฮะตัวนี้นะครับ skill แรกเป็นยิงนะ skill สองเนี่ยนะครับเป็นเหมือนส่งนะเราส่งดูปั๊มดูไว้มาเทอะไรขนาดนั้นน่ะเฮ้ยเราก็พุ่งฮะพุ่งแล้วแล้วเขาก็สับให้เราแล้วก็เราก็ยิงปั๊มโอ้ยเอาเรื่องจัดโคตรเท่ เฮ้ย เดี๋ยวเราเปิด flow เดี๋ยวเราเปิด flow แหม มาดูดิ step แอดมิน step แอดมินนี่นะฮะเราดอกบอลได้ เราก็พุ่งเลยนะครับปุ๊บเข้าไปนะฮะ แล้วก็พุ่งฟับ เอาเรื่องแล้วล็อกเล็กไปกันหนึ่งทีนะเสียบไม่เข้าหรอกครับพี่น้องครับผมยิงไปเลย เข้านะฮะตอนแรกนึกว่าไม่เข้าซะแล้วนี่เสียบดิเออโฮโห นะครับพุ่งไปอ้าวโดนโดนสกัด ไว้วัยรุ่นเปิดแล้วนี่ไงโอ้วัยรุ่นไคเสือ โอ้เรียบร้อยนะฮะมัน ultimate แล้วหุ้ย ไคเซอร์ Impact เฮ้ยนะครับเราต้องเลี้ยงบ่อยๆนะ แล้วเราก็จะได้นะครับนะ เกรดโฟ ไปก็ไปนะครับอืมดอกไปนี่ไงกด F ได้แล้วนะครับมา F เลยแล้วกันชูแวบ มาแล้วจ้า ไคเสือจ้าแล้วก็มี skill C นะครับเขาบอกว่าต้องมี enemy ใกล้ๆด้วยแล้วก็พุ่งไปแล้วก็ เพื่อนมากระแทกแล้วกูยังไงล่ะกระโดดไคเซอร์ Impact อ้าวเรื่อง <laughs> มันเท่เกินพี่น้องชาวไทยนี่แหละฮะคือไคเซอร์นะครับมีสองมีสาม skill ตอนนี้นะครับเฮ้ย แม่งโคตรเท่เลยพุ่งไปก่อนนะครับหน่อยล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกก่อน โอเค แล้วก็พุ่งไปแล้วก็เสียบนะฮะไปจู้พุ่งโอเคเตะโดนแย่งแบบง่ายๆเลย ไปจ้าพี่จ๋าเออ ไปแล้วจ้าพุ่งเลยพุ่งเลยนะครับ step นะเราสามารถง้างยิงได้ด้วยนะง้างยิง ยา โคตรเท่โคตรตึง <laughs> เอาเรื่องจัด ดูดูดูดิ เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย Let's go brother แล้วก็ยิงปั๊ม เอาไม่เข้า <laughs> กูก็นึกว่าเข้า เอาเอากดผิดนะครับไม่กดพุ่งไม่ได้กดเสียบแล้วพี่ชายเอ๋ยเอาแล้วพี่ชายดูโฟนะฮะอันนี้เป็นโฟนะโคตรเท่เหมือนกันนะเนี่ยเปิดโฟนะครับของไคเซอร์ อันนี้เป็นแค่ beta นะยังไม่ beta alpha ด้วยซ้ำนะผู้ชมมันยังเท่ขนาดนี้ เกมจริงแล้วมันจะเท่ขนาดไหนมาแล้วนะครับขอดูหน่อยจริงเกมนี้นะครับมันสามารถโมงได้ด้วยนะเอาแล้วโดน ulti อีกแล้วพี่ชายเอ๋ยนะฮะ <laughs> อย่าไปอยู่ใกล้มันนั่นไงโดนเรียบร้อยครับผม ไคเซอร์ Impact โอ้โห เต็มตะข่ายตุงตะข่ายเดี๋ยวพี่เอาบ้างเปิดเลยเฮ้อแต่ต้องเล็งก่อนเด้อน้าไม่เล็งแล้วใช้ไม่ได้ไม่มีใครมา <laughs> ล่อมาก่อนล่อมาก่อนเอากลางสนามที่อยากรู้เหมือนกันว่าเข้าหรือเปล่ากลางสนามแล้วเนี่ย ไคเซอร์ Impact ว้าวต่อไปเราไปดูสไตล์ของนายกันบ้างนะผู้ชม สไตล์ นายนะครับต้องพิมพ์ก่อนคำสั่งแอดมินนี่ไงได้มาแล้ว เฮ้ยแล้วแล้วกูจะเป็นนางหยีเต็มตัวพี่น้อง skill Z เป็น jumping to เหรอ control โอ้โอ้ Z เป็นการส่งบอลเหรอโอเคฮะยับปั๊ม ยิงทีกูนึกว่าบังกรจะออกมา โอ้จัดมาฮ่าฮ่าฮ่า skill X นี่ใช้ไงวะ skill X อ่ะต้องถามแอดมินก่อนนะ skill X ใช้ไงเออมันน่าจะเป็นแบบมันน่าจะเป็น skill กระโดดจับบอลไหมเขาบอกว่าบอลเนี่ยต้องลอยอยู่บนอากาศโอเค อ่านี่ไงอู้ รับบอลกลางอากาศได้โอ้ เอาเรื่องจะจัดอ้าวอ้าวหมดเวลาพอดี <laughs> เราสามารถทับ F เพื่อเปิดโฟได้นี่ <laughs> คือโฟนางหยีมาแล้วไอ้น้องขอขอจะโอ้ยจะเอา skill X สักหน่อยไม่ได้ เฮ้ยโอ้ย เฮ้อมาแล้วจ้า มาดูกันนะฮะเปิดโฟของนางอีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว้าว โคตรเท่พี่ชายใหญ่ เฮ้ยนะฮะ skill C ใช้ได้เลยไหม อู้ อู้ มาถึงก็ นี่ครับผมยัดเลยเอาเรื่องเฮ้ยไม่เข้า <laughs> กระจอกเลยกูขออีกที มาขอบอลหน่อยกับพี่ชายใหญ่นะฮะแล้วก็เราก็เปิดโชว์เลย ลูกนี้เข้าแน่นอนดูมีหน้ากากด้วยโคตรเท่นะฮะแล้วเราก็แอะ กูล้มโอเคไม่เป็นไร มาดิมายันเลยละกัน สวัสดีนิปป้องอ่ะ สวัสดีญี่ปุ่นเจแปนยัดโหดแหวกนรกพุ่ม หาย เท่เกิน เออโอ้มามามา อืมลูกสลาตันเลยน้องมาเด้จัดเลยบัม โอ้โห เขาเก่งหรือกูกากว่าประตูเนี่ยฮะ ไปจับบัม เฮ้ย เทเกินพี่ชายและนี่คือคร่าวๆของแบบนี้นะครับตอนนี้มีสองตัวนะครับได้ข่าวว่าจะทำแบบ อินาซึมะอีเลเว่นด้วยนะแล้วก็ ซึบาสะด้วยท่านผู้ชมในอนาคตก็แบบนี้นะฮะน่าจับตามองจริงนะครับสำหรับใครอยากติดตามแบบนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบไว้ด้านล่างนะครับแล้วเรามาดูความคืบหน้าของแมปนี้กันนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว let's go.
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป